เป็นพระเอกไม่ใช่หรอ พระเอกอะไม่ได้เป็นแค่ในจอ นอกจอก็ต้องเป็น อย่าให้เด็กห่างกันสิบปีมาต้องคอยนั่งสอน คนอาจจะกลัวคุณนะ แต่ฉันไม่กลัว <laughs> นะ ในวงการอาจจะกลัวคุณ คุณศรราม แต่ฉันฉันไม่กลัวคุณหรอก ไม่งั้นฉันจะเอาคุณอยู่ได้ไง ฉันไม่เคยกลัวคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้ฉันพูดการเจอลูกอ่ะ มันจะไม่ได้เจอ ฉันจะทำให้เจอให้ได้ คุณก็มีจุดบอดเหมือนกัน บางทีคุณจะไม่ได้เลี้ยงลูกเลยก็ได้ จำเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นรีบคิดไตร่ตรองให้ดี คนอื่นเขากลัวคุณ แต่ฉันไม่กลัวคุณ คนที่ทำให้ครอบครัวพังอ่ะ เราหาทางออกกันหาเงินอย่างอื่นก็ได้ เงินที่มันหมดไปอ่ะ ก็หาอย่างอื่นมาเติมได้ แต่คุณเลือกที่จะถีบฉันออกมา และให้ฉันเจอลูกได้ยากมาก เหมือน เป็นแม่ขอทานน่ะ ที่เวลาอยากต้องการเจอลูก เหมือนต้องเหมือนคนขอทานแต่ไม่ได้ วิจิควรจะถอดกางเกงได้ละ คุณทำได้ไหม ไหนไหนไหนถ้าทำได้อ่ะ คุณลองอัดวิดีโออันนึงแล้วทำให้ฉันดูซิ เอาตอนนี้เลยนะ อย่าอย่าให้เวลามันผ่านไปอีก คุณทำไม่ได้ คุณต้องยอมรับ เพราะคุณไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่แรก คุณวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่มันเป็นสิ่งที่ฉัน ไม่อยากจะยอมรับ มาตลอด เขาก็เลยคิดว่า เขาก็เลยคิดว่าเขามาทำหน้าที่แม่นะ แล้ววันเนี้ยกูโดน เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ โดน เขาเรียกอะไรอ่ะ โดน ให้ความสำคัญ ก็เลย ก็เลยให้ความสำคัญตัวเองผิดไปนิดนึงว่าแม่เขาจริงๆนั่งอยู่ตรงนี้ แม่จริงๆนั่งอยู่ตรงนี้ ไปดูแอปในมือถือเขาหน่อย หรือเอาเบอร์เอาเบอร์เขาไปเช็คอะไรดูบ้าง จะได้หูตาสว่างนะ คุณหนุ่มศรรามมีแต่ทำให้ชีวิตคุณมันพัง และฉันเคยพูดกับคุณแล้วด้วยว่า วันไหนที่คุณ ทำ คุณต้องไปอยู่กับคุณ และก็แม่คุณเหมือนเดิม เพราะฉันเข้ามา ฉันไม่ได้เข้ามาแต่ตัว ฉันเข้ามาเพราะว่าฉันมีวีจีให้ ฉันตั้งใจ มีลูกให้คุณทั้งๆที่คุณ คุณอยากมีลูกเหรอตั้งแต่แรกนะที่คุณให้ทนายคุณ คุณไม่ควรทำอย่างนี้กับแม่คน ทำกับคนอื่นมาจนชินแล้วมั้ง ใช่ไหม เลยคิดว่าเสียงที่ดีกว่า เหรอ มีงานมีเงินมีทุกอย่างที่ perfect มากกว่าเหรอ คุณคิดผิด วันนี้คุณคิดผิด คุณคงลืมไปว่า ใครคนหนึ่งเนี่ย ที่เป็นผ้าซับทุกอย่างให้คุณได้ ตั้งแต่เขาเข้ามาในชีวิตคุณ กับลูกอย่าเอาเวรกรรมอย่าเอาทุกอย่างมาลงอยู่กับลูกเพราะมันไม่แฟร์กับวิจิ ฝากไว้เท่านี้ละค่ะฝากไว้ให้คิด และสิ่งที่สุดท้ายอ่ะคนที่ต้องเจ็บ มากที่สุด เราสามคน คนที่เจ็บมากที่สุดคือคุณฉันและลูก แทนเราได้หรอกจะบอกให้แต่คุณเลือกทางที่ผิดไปละ แล้วคุณจะรู้ว่าวันหนึ่งถ้าลูกโตขึ้นมา และลูกมองกลับมา และลูกรู้ ในสิ่งที่ฉันมีอยู่ในมือ คุณจะไม่ได้ความรักจากลูกไปหรอกแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์ เกลียดเลย ถ้าเกลียด เกลียดเลยไม่ได้ไม่ได้โกรธเกลียดเลยให้เกียรติเพราะพฤติกรรมของคุณนี่ ไม่มีอะไรพูดแล้วค่ะจบเท่านี้นะคะ ก็ให้กลับไปคิดค่ะคิดให้ดีๆ ไต่ตองให้ดีๆว่า เลี้ยงลูกได้ไหม